อาจารย์ฟูจิมีคำถามค่ะ
ฟูจิครับมีคำถามจากเพื่อนๆครับว่าช่วยอธิบายเรื่องไส้เลื่อนหน่อยได้ไหมอันตรายขนาดไหนอาการเป็นยังไงวิธีการป้องกันเป็นยังไงคนแบบไหนเสี่ยงวิธีการดูว่าเป็นไส้เลื่อนเป็นยังไงผมไปสืบมาแล้วมีคำตอบครับ วันนี้มีหมอ2คนมาเล่าให้เราฟังนะครับคนที่1ชื่อคุณหมออิเกดะโยชิฮิโร่คุณหมอคนที่2ชื่อคุณหมอโอตะคัตสึยะมาให้ความรู้แล้วครับคำถามข้อที่1คือเจ็บไหมอาการเป็นยังไงคำตอบคือไม่เจ็บครับในตอนแรกจะไม่เจ็บครับเมื่อไม่เจ็บเราก็เลยปล่อยไว้แต่จริงๆแล้วอันตรายถึงชีวิตครับ อาการคือเวลาเรายืนอยู่นะฮะมันจะพองออกมาไส้ไม่ได้เลื่อนครับไส้จะโผล่ออกมาเราจะเข้าใจผิดว่าไส้เลื่อนแต่จริงๆแล้วไส้โผล่ออกมาใครเป็นเยอะครับผู้ชายเป็นเยอะกับผู้หญิงนี่คือภาพหว่างขานะครับตรงนี้เห็นไหมครับหว่างขาสองฝั่งนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีเนื้อโผล่มาระหว่างขาครับโผล่มาเป็นรูปร่างเป็นก้อนแล้วเวลานอนหรือตะแคงมันจะย้อนกลับไปครับในตอนแรกๆจะย้อนกลับไปนี่คือภาพของลำไส้ลำไส้มันจะโผล่ออกมาระหว่างกล้ามเนื้อกับกล้ามเนื้อแล้วทำไมผู้ชายมีกล้ามเนื้อเยอะกว่าแต่ทำไมมีโอกาสเป็นได้มากกว่าในผู้ชายนะครับหลังจากวัยประมาณ 40-50 แล้วนะฮะอายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะฮะจะมีโอกาสเป็นมากกว่าผู้หญิงถึง 9 เท่าครับปล่อยไว้อันตรายนะครับทำไมถึงอันตรายรู้ไหมครับก็คือถ้าเราปล่อยไว้ครับไส้เลื่อนหรือติ่งเนื้อที่มันโผล่ออกมาเราปล่อยไว้นานๆเนี่ยเซลล์มันจะเริ่มตายแล้วพอเซลล์ตายเลือดก็จะไม่ไปเลี้ยงเซลล์เซลล์ก็จะตายแล้วเมื่อเซลล์ตายนะฮะจะเกิดปัญหาสิ่งที่อยู่ข้างในจะเป็นพิษครับเซลล์ตายก็คือขยะขยะมันหมุนเวียนไปทั่วร่างกายเกิดอะไรขึ้นครับจะทำให้เราเป็นโรคติดเชื้อหรือทำให้เชื้อโรคกระจายไปทั่วร่างกายนั่นคือเรื่องอันตรายมากๆครับอันตรายถึงชีวิตครับ และนี่เห็นไหมครับรูปภาพของคุณหมอที่เอียงชามนะครับนี่คือรูปของกระดูกสะโพกของผู้ชายกับผู้หญิงครับของผู้ชายจะเป็นแบบแนวตั้งของผู้หญิงจะเป็นแบบแนวนอนเพราะฉะนั้นผู้ชายมีกล้ามเนื้อเยอะกว่าแต่ว่าไม่มีกล้ามเนื้อในการยึดไส้ของเราครับนี่ภาพเห็นไหมครับคุณหมอทำภาพว่าเป็นรูป8อันนะครับผู้หญิงจะมีกล้ามเนื้อในการยึดไม่ให้ไส้เลื่อนออกมามากกว่าผู้ชายถึง8ชิ้นครับเพราะอะไรครับเนื่องจากว่าพ่อผู้หญิงนะฮะจะมีช่องคลอดแล้วก็จะมีรังไข่นะครับเป็นตัวที่จะยึดไม่ให้มีการเลื่อนของลำไส้ออกมาครับใช่ครับสำหรับผู้ชายเนี่ยจะมีถุงอัณฑะนะครับซึ่งจะไม่มีตัวยึดกล้ามเนื้อไม่มีตัวยึดให้ลำไส้ดังนั้นลำไส้จะมีการโผล่หรือลำไส้เลื่อนมากกว่าผู้หญิงถึง9เท่าครับคนแบบไหนเป็นกันเยอะคำตอบคือนะครับผมใจว่าคนที่ไอบ่อยคนที่เคยตั้งท้องคนที่เคยผ่าตัดมาก่อนและคนที่ยกของหนักๆและคนที่ออกกำลังกายเยอะๆครับในผลวิจัยครับในผลวิจัยนี้เขียนว่านะครับ 70% ของผู้ป่วยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายวัย50และในกลุ่มผู้ชายนะครับ3คนเป็น1คนในอนาคตครับก็คือ 27% ส่วนผู้หญิงครับใน100คนจะมีโอกาสเป็น3คนก็คือ 3% ครับในประเทศญี่ปุ่นนะฮะมีคนเป็นประมาณ 400,000 ถึง 500,000 คนต่อปีเลยนะฮะและบางคนเป็นแล้วไม่รู้ตัวแล้วไม่ยอมไปหาหมอจำไว้นะครับต้องรีบไปหาหมอก่อนที่คุณจะเสียชีวิตถ้าเป็นแล้วนะฮะแล้วคุณปล่อยไว้อาจจะเสียชีวิตได้นะครับเพราะว่าเชื้อโรคมันกระจายไปทั่วร่างกายถึงตอนนั้นแล้วจะรักษาไม่ทันดังนั้นถ้าคุณรู้สึกอาการแบบนี้นะครับให้รีบไปหาหมอครับวิธีการรักษาแบบที่นิยมกันมีอยู่2อย่างนะครับอย่างที่1ก็คือการนะครับผ่าตัดเปิดแผลมาแล้วก็ดึงไส้แล้วก็มีการเย็บเข้าไปนะครับแต่มันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้หุ่นยนต์ครับเจาะเข้าไปตรงสะดือนะครับแล้วก็ใช้หุ่นยนต์เนี่ยเข้าไปรักษาแบบนี้จะมีแผลที่น้อยกว่าและมีโอกาสที่กลับมาเป็นใหม่ได้น้อยกว่าครับสำหรับคนที่เป็นแล้วใช้วิธีการรักษาแบบหุ่นยนต์จะดีกว่าไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยมีวิธีการรักษาแบบหุ่นยนต์หรือเปล่านะคือการนะฮะใช้คอมพิวเตอร์หรือใช้หุ่นยนต์เนี่ยส่องเข้าไปโดยการเจาะรูสะดือเล็กๆนะฮะไม่กี่รูแล้วเข้าไปแก้ไขครับ ยกตัวอย่างการรักษาของคุณหมออิเกดะนะครับนี่เห็นเวลาที่เขียนไว้นะครับเริ่มไปที่โรงพยาบาล8โมงนะฮะแล้วก็กรอกเอกสารเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีการผ่าตัดตอน8โมง10นาที9โมงครึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะสีชมพู9โมงครึ่งเสร็จเรียบร้อยครับนั่นหมายถึงฮะวิธีที่ใช้หุ่นยนต์มันจะเร็วกว่าและเป็นแผลน้อยกว่าแต่เห็นสีเขียวไหมสีเขียวนี้หมายถึงอะไรก็คือการพักที่โรงพยาบาลประมาณ2ชั่วโมงแล้วก็สามารถกลับได้เลยพัก2ชั่วโมงแสดงถึงมีอาการข้างเคียงอะไรหรือเปล่าถ้าไม่มีอะไรเลยก็สามารถกลับบ้านได้ภายในวันนั้นเลยครับก็วิธีการรักษาแบบใหม่ก็เล่าให้เพื่อนฟังครับสรุปใหม่นะครับถ้ารู้สึกว่าตัวเองมีความเสี่ยงเป็นไส้เลื่อนให้ไปหาหมอก่อนที่จะสายเกินไปถ้าไส้ที่เลื่อนออกมาปล่อยไว้มันจะเป็นเซลล์ตายแล้วมันจะเป็นเชื้อโรคกระจายไปทั่วร่างกายอันตรายครับ การที่มีไส้เลื่อนโผล่ออกมานะครับเซลล์ตายก็ทำให้เกิดพิษในร่างกายเรานอกจากนั้นแล้วร่างกายเราเคยรู้ไหมว่ามันมีพิษมันมีปฏิกูลต่างๆอยู่ในร่างกายเราแล้วเคยรู้ไหมว่าวิธีการล้างปฏิกูลโดยธรรมชาติในร่างกายเรามันคืออะไรคำตอบคือ ต่อมน้ำเหลืองผมถามเพื่อนๆเลยครับว่าต่อมน้ำเหลืองมันอยู่ที่ไหนบางคนบอกอยู่ตรงนี้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่บางคนไม่รู้แล้วถามคนญี่ปุ่นหลายคนก็ไม่รู้วันก่อนมีการประกาศออกมาทางทีวีญี่ปุ่นนะครับว่าต่อมน้ำเหลืองเนี่ยนะฮะเราสามารถนวดให้ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันไปล้างสิ่งสกปรกออกจากร่างกายเราได้รู้ไหมครับว่าน้ำเหลืองเนี่ยมันอยู่ในสมองเราด้วยอยู่ในที่ต่างๆอยู่ทั่วร่างกายเราแต่เราไม่รู้วิธีการกระตุ้นให้น้ำเหลืองไปล้างสิ่งสกปรกออกจากร่างกายเราเพื่อนๆเคยรู้ไหมว่าน้ำเหลืองมันอยู่ตรงไหนแล้วเราควรจะกดตรงไหนให้น้ำเหลืองในร่างกายเราไปล้างพิษขับพิษออกจากร่างกายเราเคยรู้ไหมครับนี่เป็นคลิปที่ผมเคยประกาศออกมาแล้วนะครับและเป็นตอนที่คนดูเยอะมากเลยวิดีโอนี้ที่ผมพูดไปเนี่ยมันก็ยาวพอสมควรแล้วถ้ายาวเกินกว่านี้เพื่อนๆก็จะเบื่อสำหรับคนที่อยากเรียนรู้มากกว่านี้แล้วอยากรู้เรื่องนี้เรื่องการล้างพิษด้วยต่อมน้ำเหลืองนะครับข้างล่างนี้ก็จะมีลูกศรชี้ไปและเพื่อนๆเข้าไปคลิกคลิกแล้วเนี่ยจะมีปุ่ม add เป็นเพื่อนของผมในเพจสีเขียวย้ำนะครับต้อง add เป็นเพื่อนผมในเพจสีเขียวเท่านั้นนะครับและข้างล่างนี้ก็จะมีข้อความให้เพื่อนๆเขียนในข้อความว่าขอ vdoฟรี 90% ไม่รู้วิธีการดีท็อกด้วยต่อมน้ำเหลืองวิธีการเป็นยังไงผมยังไม่เคยเห็นในประเทศไทยเขามีการอธิบายแบบนี้อย่างละเอียดครับก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ add เข้ามานะครับอย่าลืมเขียนข้อความมาด้วยไม่งั้นทางแอดมินของผมเนี่ยจะไม่รู้ว่าจะส่งวิดีโอให้กับอะไรให้กับเพื่อน add มาเฉยๆไม่ได้นะครับต้องเป็นเพื่อนผมและเขียนข้อความมาด้วยนะครับแล้วเจอกันในวิดีโอครับ